สวัสดีค่ะ เปิดตัวแล้วเช้านี้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นมา วันนี้วันที่ 16 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มกันได้แล้ว ลงทะเบียนไม่ยากเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง.com หรือจะคลิกที่ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะคะ จะลงไว้ให้ www ลงคนละครึ่ง.com หรือจะเขียนที่ Google ก็ได้คำว่าคนละครึ่ง.com ก็จะขึ้นมาให้เราเลือก เราสามารถที่จะเข้าไปกดในนั้นได้เลยนะคะ ไม่ยาก และคลิปนี้ก็จะมีให้เราอยู่ด้านล่างด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งไม่ยากในการลงทะเบียนตรงนี้ เข้าไปแล้วก็กดที่คำว่าลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะคะ ซึ่งเขาจะมีเงื่อนไขให้เราอ่านด้วย ค่อนข้างยาวนิดนึงก็อ่านแล้ว กดยอมรับ ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าเพื่อให้เราได้ลงข้อมูลอื่นสำหรับ ในข้อมูลของบัตรประชาชนของเราเอง เตรียมเอาไว้นะคะ จะต้องกรอกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หลังจากที่เรากรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ เพื่อที่ทางระบบจะส่งรหัส OTP มาให้เราเป็นการยืนยันให้เราใส่ในการลงทะเบียนตรงนี้ด้วย แล้วก็จะเป็นเบอร์เดียวกับที่เราลงทะเบียนไว้ในแอปเป๋าตังหรือถุงเงินด้วย ฉะนั้นเมื่อระบบส่งรหัสมาให้เราแล้ว OTP เราก็เติมไปในช่องที่ให้เราเติมรหัส OTP แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย หลังจากนั้นรอรับ SMS ยืนยันการรับสิทธิ์ได้แล้วไม่ได้ยากตรงไหนเลย และต้องขอแสดงความยินดีคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งฮับฮับ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe